สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์สาลิกานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ประจำสัปดาห์ที่สองนะครับ โดยสัปดาห์นี้มีแข่งกันทั้งหมด สิบ คู่ สิบ สนามนะครับ โดยที่เราจะมาโฟกัสคู่ระหว่างบอร์นมัธพบนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เราจะมาสรุปผลทายผลสกอร์แต่ละคู่นะครับ ทั้งหมด สิบ คู่นะครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นำจ่าฝูงอยู่ที่ หก แต้มนะครับ แล้วก็มีไบรตัน อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลนะครับ ที่มี หก แต้มเท่ากันนะครับ ส่วนทีมที่เราโฟกัสนะครับ เป็นนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ หก มีทั้งหมด สี่ แต้มนะครับหน้าหลังนะครับ ตั้งแต่อันดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ เรามาโฟกัสที่ สาม อันดับสุดท้ายนะครับ มี อิปสวิช วูฟ แล้วก็ เอเวอร์ตัน นะครับ เอเวอร์ตัน ตอนนี้อยู่บ๊วยนะครับ ของตารางมี ศูนย์ แต้มนะครับ ล่าสุดโดนสเปอร์ถล่มมา สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ทีมที่ยังไม่มีแต้มตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้า ทีมนะครับ เป็นเซาท์แฮมป์ตัน คริสตัลพาเลซ อิปสวิช วูฟแฮมป์ตัน แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ เราจะมาคุยหลังเกมกันนะครับ คู่ระหว่างบอร์นมัธพบนิวคาสเซิล ผลการเจอกันนะครับ เป็นบอร์นมัธเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอล บอร์นมัธ สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิล หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงตรงกรอบนะครับ บอร์นมัธ สี่ นิวคาสเซิล ห้า ยิงนะครับ จะเป็นบอร์นมัธ สิบหก นิวคาสเซิล สิบสี่ ทัชบอล บอร์นมัธ ห้าร้อยสามสิบหก นิวคาสเซิล เจ็ดร้อยหนึ่ง ส่งบอล บอร์นมัธ สามร้อยสิบแปด นิวคาสเซิล สี่ร้อยเก้าสิบ แท็กเกิล บอร์นมัธ ยี่สิบสอง นิวคาสเซิล ยี่สิบเอ็ด เคลียร์แลนซ์ บอร์นมัธ สามสิบสี่ นิวคาสเซิล สิบสี่ คอนเนอร์ บอร์นมัธ แปด นิวคาสเซิล เก้า ใบเหลือง บอร์นมัธ สอง นิวคาสเซิล สอง ฟาวล์ บอร์นมัธ สิบเก้า นิวคาสเซิล แปด ดูจากสถิตินะครับก็จะเป็นนิวคาสเซิลที่ครองบอลได้มากกว่านะครับแต่ จังหวะการทำประตูเนี่ย ใกล้เคียงกันนะครับจังโอกาสยิงใกล้เคียงกันแล้วก็ยิงตรงกรอบ ใกล้เคียงกัน ผลออกมา เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ line up ของบอร์นมัธนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีการเปลี่ยนตัว จากแมตช์ที่แล้วอยู่สามตัวนะครับเป็นกองหลังหมายเลขห้าเซนิซี่นะครับที่ลงมาเล่นเซนเตอร์คู่กับ ซาบันยี่นะครับแล้วก็มีแบ็คขวานะครับอลูโจ นะครับที่ ลงมาเล่นแบ็คขวา แล้วก็มีกองหน้าอีวานิลสันนะครับที่มาเล่นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ถอยเซเมนโยมาเล่นปีกนะครับ ในส่วนของนิวคาสเซิลนะครับ line up มาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายลอยเคนลี่มาแทนลูอิสฮอลแล้วก็ เอมิลคาร์ฟลงมาแทนฟาเบนแชร์นะครับ ฟาเบนแชร์โดนใบแดงนะครับเอมิคาร์ฟเอมิลคาร์ฟก็เลยลงมายืนเซนเตอร์นะครับคู่กับแดนเบิร์นนะครับ เหตุการณ์สำคัญนะครับของ คู่นี้นะครับก็ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนาทีที่เจ็ดนะครับเป็น อิซักนะครับได้บอลหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวานะครับเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ ยกบอลไปที่เสาสองนะครับเป็นกอร์ดอนที่ขึ้นโขกนะครับแต่ไม่ถึงนะกองหลังของบอร์นมัธ สกัดออก ไปก่อนนะครับทำให้กอร์ดอนไม่ได้มงนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ในจังหวะนาทีที่สิบแปดนะครับ เป็น ในรูปเลยนะครับเป็น ลิฟาเมนโตนะครับเสียบอลนะครับให้กับคริสตี้นะครับของบอร์นมัธเบอร์สิบนะครับคริสตี้จ่ายบอลให้อีวานิลสันเบอร์เก้านะครับซัดด้วยเท้าซ้าย เป็นนิกโป๊ปนะครับที่ เซฟนะครับแล้วก็ ทำให้นิวคาสเซิลไม่เสียประตูนะครับยังเสมอ บอร์นมัธอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปก็เป็นเหตุการณ์ในนาทีที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเซเมนโยนะครับล็อก หลบโจลิงตันนะครับเข้าเท้าซ้าย ตรงหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวานะครับแล้วก็ปั่นนะครับบอลหนีมือของนิกโป๊ป แต่สุดท้ายก็ชนคานนะครับแล้วก็ออกไปทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่เสียประตูนะครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เหตุการณ์ถัดไปเป็นนาทีที่สามสิบหกนะครับ โจลิงตันเนี่ยโดนเซเมนโยนะครับตัดบอลได้จาก ตรงกลางสนามนะครับก่อนที่เซเมนโยจะลากเข้ามาที่หน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวานะครับแล้วก็จ่ายเข้ากลางมาให้ทาวเนียนะครับแปร เข้าไปนะครับในนาทีที่สามสิบหกทำให้ บอร์นมัธขึ้นนำนิวคาสเซิลไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไป ก็ พักครึ่งนะครับทั้งสองคู่ทั้งสองทีมเนี่ยยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับจนถึงนาทีที่ สี่สิบห้า แล้วก็ พักครึ่งไปนะครับพอกลับลงมาเนี่ยนิวคาสเซิลนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ก็ถึงนาทีที่ หกสิบสอง เนี่ยเป็น เซเมนโยนะครับได้บอลจากหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวานะครับเลี้ยงจี้เข้าไป แล้วก็หลบลอยเคลลี่ก่อนที่จะส่งไปที่ เสาสองนะครับเป็นอีวานนิลสันนะครับ สไลด์เข้ามาแต่ไม่ถึงบอลนะครับ ก็เลย ไม่เป็นประตูนะครับบอร์นมัธยังนำอยู่ ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ห้าสิบแปดนิวคาสเซิลเปลี่ยนตัวสำรองนะครับลงมาสองตัวเป็น ฮาวิบานลงมาแทนจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็คีแลนทิปเปียลงมาแทนลิฟาเมนโตนะครับแล้วนิวคาสเซิลก็ ถอยเอากอร์ดอนไปเล่นฝั่งขวาฮาวิบานเล่นเล่นฝั่งซ้ายนะครับ จนถึงนาทีที่หกสิบสองนะครับก็จะเป็น กิมาไลท์นะครับได้บอลจาก หน้ากรอบเขตโทษฝั่งตัวเองนะครับตัดบอลได้ก่อนที่จะยกมาให้ อีซักนะครับพออีซักได้บอลแล้วอีซักลากจี้เข้ามานะครับพอเห็นช่องว่าง อีซักก็แทงมาให้ฮาวิบานนะครับฮาวิบานแต่หนึ่งจังหวะนะครับก่อนที่จะยิงด้วยเท้าซ้าย บอลหลุด กรอบออกไปนะครับจังหวะนี้น่าจะเป็นประตูตีเสมอนะครับแต่ก็ ทำไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลก็เลยยังตามหลังอยู่ ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ จนถึงนาทีที่หกสิบเก้านิวคาสเซิลเปลี่ยนตัวอีกสองตำแหน่งนะครับโดยเปลี่ยนเอา ลูอิสฮอลนะครับลงมาแทน ลอยเคลลี่นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเอา ลองสตาฟออกนะครับแล้วก็เอาโจวีล็อกเข้ามานะครับ แล้ว ทำให้ฝั่งซ้ายของนิวคาสเซิลเนี่ยผมดูว่า เล่นดีขึ้นมาเยอะนะครับจนนาทีที่หกสิบเก้าเนี่ยเป็น บานนะครับเปิดไปที่กลางประตูให้โจลิงตันโหม่ง แต่ บอลไม่เข้านะครับโดนเซฟโดยเนโต้นะครับปัดออกมานะครับ นาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับนิวคาสเซิลยังขึ้นบอลจาก ฝั่งซ้ายนะครับโดยเน้นไปที่ฮาวิบานนะครับ ฮาวิบานเนี่ยแตะ หลบหมายเลขยี่สิบแปดนะครับของบอร์นมัธนะครับอาลูโจนะครับแต่หลบแล้วก็ ยกไปที่เสาสองนะครับก็จะเป็นกอร์ดอนนะครับวิ่งเข้ามาชาร์จเข้าไปนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย ตีเสมอบอร์นมัธได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบหก พอนิวคาสเซิลขึ้นนำนะครับโมเมนต์โมเมนตัมของเกมเนี่ยผมดูว่านิวคาสเซิลเนี่ยคึกคักแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่บอร์นมัธก็มีโอกาสสวนกลับหลายครั้งเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นประตูนะครับจนถึงนาทีที่ แปดสิบเอ็ดนะครับกอร์ดอน เปิดจากตรงกลางสนามไปที่กลางประตูนะครับก็เป็นแดนเบิร์นขึ้นโขกนะครับแต่ก็เป็นเนโต้นะครับผู้รักษาประตูของ บอร์นมัธนะครับเซฟเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นนาทีที่เก้าสิบนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ กีมาไลท์นะครับได้บอลจากแถวหน้ากรอบเขตโทษนะครับแตะเข้าซ้ายก่อนที่จะปั่น บอลกำลังจะ พุ่งเข้าตรงสามเหลี่ยมนะครับแต่ก็เป็นเนโต้นะครับที่ ปฏิเสธลูกนี้ไปนะครับทำให้ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นาทีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเซเมนโยเหมือนเดิมนะครับได้บอลจากฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็แตะเข้ามาขวาก่อนที่จะส่งมาให้ซิเทล่านะครับยิงเต็มข้อนะบอลไปตรงตัวนิกโป๊ป ทำให้ ยังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับพอมาถึงนาทีที่เก้าสิบสองตัวนี้เป็น เหตุการณ์สำคัญนะครับเป็นบอร์นมัธเนี่ยได้ประตูขึ้นนำนะครับจากการโขกของออสเทล่านะครับ แต่นะครับ วี เอ อาร์ แจ้งมาว่าบอลโดนแขนของออสเทล่านะครับกลายเป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ บอลที่เข้าไปก็เลย ไม่เป็นประตูนะครับทำให้จบเกมทั้งคู่ เสมอกันไปอย่างสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ รูปเกมที่ผมดูนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยจนจบเกมนะครับก็อย่างที่เห็นว่านิวคาสเซิล จะครองบอลได้เยอะกว่าแล้วก็ เหมือนมีโอกาสจะแจ้งมากกว่านะครับแต่เป็นผู้รักษาประตูของบอร์นมัธเนี่ย เซฟได้เกือบทุกลูกนะครับแต่นิวคาสเซิลเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะโดนหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ตัวที่ป่วนนิวคาสเซิลนะครับผมดูเนี่ยของของบอร์นมัธเนี่ยจะเป็น เซเมนโยนะครับเซเมนโยเนี่ย จะมีส่วนร่วมนะครับกับทุกเหตุการณ์เลยของบอร์นมัธไม่ว่าจะเป็น มีโอกาสที่จะยิงนะครับชนชนคานนะครับแล้วก็ เลี้ยงจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลให้ซิเทล่ายิงนะครับแล้วก็จ่ายบอลไปเสาไกลให้อีวานิวสันนะครับสไลด์เข้ามาแต่ไม่ทันนะครับแล้วก็ จ่ายให้ทาวเนียยิงนะครับเป็นลูกขึ้นนำเนี่ย เซเมโยมีส่วนร่วมเกือบทุกลูกนะครับ ผมมองว่าเป็น key man ของทีมบอร์นมัธเลยสำหรับแมตช์นี้นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลก็ มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็น ลูก ที่ได้จากกาบซ้ายนะครับ จากฮาวิบาน พอเปลี่ยนตัวฮาวิบานลงมาเนี่ย ผมมองว่ามิติในการเล่นของ นิวคาสเซิลมันดีขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะฝั่งซ้ายฮาวิบานสามารถ เอาชนะกองหลัง ของบอร์นมัธได้ แล้วก็สามารถ cross บอลเข้าไปให้ โจลิงตันมงนะครับ ให้ เบิร์น หรือใครที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ รวมถึงประตูที่ทำให้กอร์ดอนชาร์จเข้ามายิงเข้านะครับ ก็เป็นฮาวิบานนะครับ เป็นคนเปิดเข้าไป เลยมองว่าแมตช์นี้บานก็เป็น key man ที่ทำให้ นิวคาสเซิลตีเสมอได้นะครับ แล้วก็มี impact กับเกมมากนะครับ ส่วน ลูกที่ บอร์นมัธ ยิงประตูเข้าไปเนี่ยในนาทีที่ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็โดนเป่าให้เป็นลูกฟาวล์ที่เป็นลูกแฮนด์บอล คือคือจังหวะเนี้ย จริงๆมันก็มองได้สองมุมนะครับ จะให้ เป็นลูกแฮนด์บอลก็ได้นะ มันก็โดนแขนจริงๆนะครับ หรือไม่ก็ จะให้เป็นลูกเข้าประตูก็ได้ เพราะว่า ดูจากรูปเนี่ยมันจะหนีบแขนไม่ได้ เพราะว่ามันโดน กองหลังนิวคาสเซิลเนี่ย นะครับ แทรกเข้ามานะครับ ก็แต่ยังไง วี เอ อาร์ ก็ให้เป็นลูกฟาวล์นะครับ ลูกแฮนด์บอลนะครับ ก็เป็น ผลประโยชน์ของนิวคาสเซิลไปนะครับ ส่วนบอร์นมัธก็ เสียประโยชน์ไปนะครับ ก็ตาม เราต้องยึดตามคำตัดสินของผู้ตัดสินไอของ กรรมการแล้วกันนะครับ คู่นี้ก็จบกันไปผมว่าโอเค นะครับ ถือว่าเล่นกันได้ดี มีโอกาสยิงทั้งคู่นะครับ แล้วบอลคู่นี้ ปกติก็กินกันยากนะครับ ต่อไปเราจะมาสรุปผล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ รวมทั้ง สรุปการทายผลด้วยนะครับ ว่าที่เราทายไว้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากคู่ที่หนึ่งไบรตันนะครับ เอาชนะแมนยูสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดย ได้ประตูชัยจากนาทีที่ เก้าสิบสี่ นะครับ นาทีบาปนะครับ ก็เลยทำให้สกอร์ที่ทายเอาไว้คือหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ทายผิดนะครับ คู่ที่สองเป็นสเปอร์นะครับ เอาชนะเอเวอร์ตัน สี่ประตูต่อศูนย์ เราทายสกอร์เอาไว้ว่า สามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ ทายถูกนะครับว่าทีมไหนชนะ คริสตัลพาเลซ แพ้นะครับ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ แพ้เวสต์แฮม เราทายสกอร์ว่าคริสตัลพาเลซชนะ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็คู่นี้ทายผิดครับ เซาท์แฮมป์ตันแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เราทายสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะเราทายถูกทั้งว่าทีมไหนชนะแล้วก็ทายสกอร์ถูกด้วยนะครับ ต่อไปเป็นฟูลแลมนะครับชนะเลสเตอร์สองประตูต่อหนึ่งเราทายสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ ถูกทั้งสกอร์แล้วก็ ทีมที่ชนะครับ ต่อไปเป็นแมนซิตี้นะครับเอาชนะอิปสวิชสี่ประตูต่อหนึ่งเราทายสกอร์ไว้ที่ สามศูนย์ นะคู่นี้ก็ ทายถูกนะครับ แอสตันวิลล่านะครับแพ้ นิวอาร์เซนอลนะครับศูนย์ประตูต่อสองเราทายสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ คู่นี้ก็ทายผิดนะครับ บอร์นมัธนะครับ เสมอ กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งเราทายสกอร์ว่า บอร์นมัธแพ้ ศูนย์หนึ่ง นะคู่นี้ก็ทายผิด คู่ต่อไปวูฟแพ้เชลซีสองประตูต่อหกคู่นี้ยิงกันถล่มทลายนะครับ เราทายว่าวูฟแพ้ ศูนย์หนึ่ง เองนะครับแต่ยังไงก็ ทายถูกว่าใครชนะนะครับ คู่สุดท้าย เราทายสกอร์ว่าลิเวอร์พูลนะครับชนะ สองศูนย์ นะครับสกอร์ออกมาคือลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ คู่นี้ทายถูกทั้งสกอร์แล้วก็ ทีมที่ชนะนะครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณที่ทุกคนนะครับรับชมแล้วก็ติดตาม ช่องสบายสบายสไตล์สาลิกานะครับ ถ้า มี อัปเดตข่าวสารของนิวคาสเซิลนะครับผมอาจจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้า เราจะมา โฟกัสคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับสเปอร์นะครับก็ เดี๋ยว ผมจะหาข้อมูลแล้วก็อัปเดตพรีวิวให้นะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาดูด้วยละกันนะครับขอบคุณมากครับ